สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันไปในช่วงแรกของมื้อวันที่ 31 เดือนมีนาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดภาพพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ เน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะ เอาแนวทางโค้งสุดท้ายนะคะ ในช่วงแรกนี้นะคะ แนวทางของปู่ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพร
ค่ะปู่ มื้อนี้ มาถาม วันที่31นะคะปู่โค้งสุดท้ายค่ะปู่
ก็สิบ่อยู่หรอว่าเลขซั่นนี่เพราะว่า ฝันแต่มื้อพุ่นแม่มันฝันว่าได้ พระเจ้าไปเอาเข้ากล้องนำพระเจ้ามันสิบ่เข้าหรอบ่เลขแม่
ค่ะ จากนั้นมาก็บ่ได้ฝันอันใดอีกติค่ะปู่
นี่เมื่อคืนนี่ล่ะฝันว่าเห็นควายแม่
อืมค่ะ
ฝันว่าเห็นควาย
ค่ะ เอ้า
แต่เขาเห็นควายมันก็มีน้ำซีเด้อเว้ยเห็นควาย
ค่ะปู่แม่นค่ะ ค่ะ
ว่าโตเจ้าต่อหวดพุ่นก็มันสิเข้าเจ้าตัวต่อหวดพุ่นวะ ตัวต่อหวดผู้ให้เม็ดเดียวเท่านี้ให้เท่าไหร่ล่ะ68ถึง67 68 บ่
หก ปู่ให้67ค่ะ ตัวเดียวค่ะ
67 67 68เนาะ คันมียับแต้มมา
ค่ะ
อาเทียมันมาพศใหม่
668ติค่ะปู่
ขึ้นยับแต้มนั่นจะแต้มมึงจะเป็น68ถ้ามันจะออกตามเล่ามันออกเห็นว่ามือนั้นมันออก68
ค่ะ
ปูเห็น ฝันเห็นคุ้ยน้ำจะได้คุ้ยตัวหนึ่งจะได้มึงมันสิมา41สบอตัวนี้
ค่ะ
มีไป41
41เดี๋ยวนะคะก็ในเบิ่งก่อนค่ะ มี14นะคะปู่ มี14แล้วค่ะ
มาคุ้ยตัวหนึ่งมันจะเป็น41เรียกว่า
ค่ะ
เขียนไว้นำแน่
41นะคะ
เพราะว่าฝันเมื่อคืนนี่เนี่ยฝันล่าสุดนี่นี่
ค่ะ
ฝันเห็นควาย
ค่ะ
แล้วก็ฝันเห็นควายมันก็เป็นแต่41ล่ะ
ค่ะ
เห็นควายตัวหนึ่งขึ้น
ค่ะ
มันเป็นสิมาย่ำบ่ซั่นนี่มันสิมาย่ำบนลำล่างบ่ซั่นนี่แต่ว่าสามตัวเอาหันหัวไว้ในเด้อเพราะว่า ย่านบ่ได้คืออัน ผู้อื่นเพิ่นบ่ว่าเพิ่นโทรมาปู่บอกเพิ่นหันหัวเอานำนะ
ตัวใดคะ
โอ้650นะมันก็อาจจะเป็น950จังซี่นะ
อืมค่ะปู่
เพราะว่าเลขปู่มัน 9กับ6มันตัวเดียวกันนะ
ค่ะ
หันหัวไว้นำ
ค่ะ หันเป็น950นะคะปู่ ค่ะได้ค่ะ
หัวไว้เพราะว่ามัน6กับ9มันตัวเดียวกันนะจะออกมามัน ผู้อื่นมันโทรมาเอาก็สิได้เบิดทุกคนจังซี่นะบัด แอดมินสิบ่ได้นำหมู่เด้บ่หันหัวเอาเขาเจ้าหันหัวเอาเด้
ค่ะปู่
เขาจะว่า6กับ9มันตัวเดียวกันบ่ปู่แม่นซั่นดอกปู่ก็ว่า
ค่ะ
เขาเจ้าก็เขียนไว้ อันนี้ก็แต่ว่าตัวตรงๆมันบอกมันก็650นั่นล่ะถ้าเทียมันกลับหัวแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ปู่ก็บอกวงกลมแดงอยู่ดอกนะแต่ว่าเขาก็หันหัวไว้นำ
ค่ะ
ก็วงกลมแดงคือเขาล่ะ650 950ก็เลย
ค่ะปู่
ว่าเห็นข้วยเมื่อคืนนี่ หาแต่มันเป็น41
ค่ะปู่
มันก็มีบนมีลางเนาะ
ค่ะ
สองตัวไอ้เพิ่นตัดออกนี่ล่ะ5005
ค่ะ
ตัดสองตัวนำ
ค่ะ
บ่แม่นเอาแต่สามตัวหาเทียมัน หวดเพิ่นมาบอกมันเข้าสามตัวหาเทียขวดเจ้าของซื้อหาเทียมาสองตัวจังซี่นะบอกว่าตัดเพียไว้นำ
ค่ะ
เขาต้องตัดดินสองตัวนำ
ค่ะปู่
แต่ว่าหวดเพิ่นมาบอกหวดว่าเงินมันก็มาตรงๆละอัน563นั่นน่ะ
ค่ะ อันเรา ครูบาเพิ่นก็บ่ได้ฝันนั่นเพิ่มอันใดอีกติคะปู่คะเพิ่นบ่ได้ว่าจั่งใดอีกติคะ
บ่เห็นกันเลยเจ้ามือนั้นเพิ่นก็บ่ไปเลยเพิ่นไปมือเดียวเท่านั้นนึงไหม
เออค่ะปู่
รู้ก็ แปลกคือกันอยู่เนาะ มาบ่สบายกันลงไปทางด่วนไปมือเดียวก็สิมันถือขิ้งไข่อีกที่ยังไงพวกก็เลยบ่เห็นปีกเลย
เออค่ะปู่
บ่เห็นไปอีกเลยบัดนี้ไปเห็นไปมือเดียวเท่านั้นแม่ไปแล้วไปเว้าเรียกสู่ฟังแล้วก็บ่เห็นอีกเลยแม่
ค่ะ
คือมันสิเป็นเรื่องบังเอิญบ่เราสิ กวดว่าเงินเราบ่ได้ไปบอกมันสิเป็นเรื่องบังเอิญเราไปเลยแล้วมาบอกคนดีคือไดบ่
ค่ะ
อันที่มันแม่นเนาะ
ค่ะปู่
แต่ว่าหันกับมาสามตัวตรงๆเนาะ
ค่ะ
โอ้ยกันแม่น เราบอกหวดก้อนนี่ คันจังซี่นี่คนยังสิได้น้ำลายแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
อยากที่เพิ่นซุ่มติดตามปู่เพิ่น เลขเม็ดเดียวเพิ่นยังมักอยู่แล้วแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
ผู้เพิ่นงบหน่อยทุนหน่อยแม่นบ่ล่ะ
ค่ะปู่
เจ้าบ่อยากซื้อหลายตัวเด้ซื้อหลายตัวไปกันมันบ่ออกหลายตัวเด้เลขมันออกตัวเดียวเท่านี้
ค่ะแม่นค่ะปู่
ซื้อตัวเดียวกับโป้งทำแล้วกันแม่นจังหวัดบ่นึงกันแม่
ค่ะ
ว่าจัง บ่ได้มาบอกแค่ปู่ก็เลยว่ามันเป็นนำ ว่าท่านได้ไกลเดือนวันเกิดปู่บ่ มันหัวตะไกลวันที่28เดือนกี่วันกี่แม่
อืมค่ะปู่
จำว่าดำมาแผ่นดินมาถล่มทลาย พม่าพังเหมือนตลอดเนาะ
ค่ะ
ปู่เกิดวันที่28มีนาเด้
ค่ะปู่
ยังว่าปู่ว่ามันค่าหยังคือบ่เข้าสามตัวจักเที่ยแต่มีแต่สองตัวตั้งแต่ปีใหม่มาพุ่นแม่บ่ทันได้หลุดจักเที่ยแม่ปู่เบิ่งแม่
ค่ะ
ว่าถ้าขึ้นปีใหม่มาปู่ก็ว่าดวงดีเลยก็ดีอีหลีเพราะว่า บ่เคยหลุดจักงวดแม่
ค่ะ
แต่ว่ามันแห่งเขาจะสองตัวเนาะ
ค่ะปู่
เขาจะสองตัวสามตัวนี่ บ่นั่นจักเที่ยนะบ่ทันได้ใส่ เต็มๆจักเที่ยนะ
ค่ะ
บ่มีแต่สองตัวบ่บนกับล่างบ่ล่างกับบนอยู่หั่นแม่
ค่ะปู่
บัดนี้นะปู่ว่า ไก่วันเกิดมาแล้วปู่ว่ามันสิเข้าสามตัวแล้วบัดนี้
ค่ะ
เพราะว่าฮอดมื้อ28มีนาจังได๋ยัง แผ่นดินเลี้ยงไป สุบองสุแกโลดเนาะ
ค่ะ
เบิ่งข่าวอยู่โอ้จุดตะลุมจะรู้ตวนเนาะ
ค่ะปู่
ผู้ใดสูญเสียญาติพี่น้องเพิ่นก็เลยโอ้ย เสียใจนำเพิ่น
ค่ะ
ผู้ใดก็บ่อยากให้มันเกิดเนาะ
ค่ะปู่
เนาะก็ได้เวลาไปล่ะเอาไป
ได้เวลาพอดีค่ะ
นั่นก็สินั่นนี่ก็เลยเนาะ
<laughs> ค่ะ
ว่าแก อยากบ่ทันได้ฮอดแล้วบ่
ฮอดเวลาพอดีค่ะปู่8 นาทีแล้วค่ะ
เนาะว่าตัวเลขมันรู้ว่ามีตัวใดเนี่ย
มี68ค่ะ68แล้วก็41 950 50แล้วก็น้อยเขียน28ลงไปนำค่ะปู่
68เอามาเจ็บผู้เห็นกล้วยเอาตัวนี้ใส่น้ำแนว468ไว้น้ำแนว
468ค่ะ
เอาเป็นสามตัวไว้น้ำแนว
ค่ะ
เพราะว่า ผู้ให้มือนั้นมัน6 7เนาะ
ค่ะ
6 7แต่ก็มันเคยออกในพอต่อไม่นี่มาเดี๋ยวมันเป็น68นะผู้ว่า
ค่ะ
แล้วเอาใส่สามตัวไว้468ไปเบิ่งน้ำแนว
ค่ะ
ต้องสองตัวเด้
ส้มสองตัวกะ68 50 41แล้วก็28อะค่ะปู่
19มีว่า19
19รู้สึกว่าคลิปก่อนปู่ลงเดี๋ยวเขาหน่อยเบิ่งก่อนนะคะปู่
เอาเขียนลงคลิปนี่ละ19ไว้น้ำจะนั่นไงเพราะว่าคลิปมันมีเด็กดังเพิ่น
19ค่ะ
มันเป็นสามตัวก็เอา219
ค่ะ ค่ะปู่
เอาก็ทำนี่เนาะ
ค่ะ
เอามีโชคมีหมัน ทุกผู้ทุกคนทั้งเอฟซีเอฟมินเฮงๆปังๆเด้อ
ค่ะปู่
วันที่ มื้ออื่นวันที่1เนาะ
1 เมษายนค่ะ
มื้ออื่นวันที่1ให้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีสู่ทุกคนเด้อ
ค่ะปู่
ได้จับเงินแสนเงินล้านสู่ทุกคน
ค่ะ
ได้สงกรานต์เนาะ
ค่ะ
เอาเจริญพร
ขอบคุณปู่ค่ะกราบนมัสการค่ะปู่สาธุค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ปู่มาเน้นย้ำโค้งสุดท้ายนะคะเอาแนวทางของปู่ค่ะมื้อนี้มี468 950นะคะ219 41 68 50 28กับ19ค่ะมื้อนี้ปู่แล้วเน้น950นะคะพี่น้องคะจังใดก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรนะคะแนวทางเน้นย้ำโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่วัดป่าอุดรค่ะพี่น้องค่ะเอาทั้งเบิดทั้งมวลมานี้นะคะช่วงแรกนี้แนวทางของปู่วัดป่าอุดรค่ะมีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่ก็ไปในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ